ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านเมื่อนี้ เลิก ยามงามดีครับผมอาจารย์ เศร้าๆผมมาต่อนกแถวนี้แหละครับนกไม้ก็ฝึก กะคันอยู่ครับอาจารย์ทุกท่าน อ่าเอาสวัสดีเพื่อนๆน้องนุ่งคุณพ่อ อ่า ไอ้ไส้ทุกคนครับผมอ่า บาทนี้ผมมานั่งอยู่เถียงตาชานนะครับบาทนี้ ผมได้ยินเสียงนกอ่าง อ่างตัวนี้ก็เห็นแต่โดนแล้วล่ะครับ อ่าตาชานก็ต่อได้ บริเวณแถว อ่าเถียงเล่านี่แหละครับแถวนี้แถวนี้แหละครับอาอาจารย์ครับเนี่ยแถวต้นยูคาใกล้ๆเถียงครับ เป็นอ่างหลายข่วมครับ บาดนี้ เกิดความมักแล้วครับผม อ่างเสียงกลางครับผม เดี๋ยวนี้ อ่าผมเลย ติดต่อค่า อ่าค่าโตนะครับค่า ค่าความสามารถของมัน นกบ่ฮะละได้โดนหรอกครับนกเป็นนกไม้ได้อาจารย์นกไม้ อ่า ได้พร้อมกับ อ่าอ่างสามข่วมที่โตที่ให้ผมไป ผมขอค่าแรงเพื่อนเลยเอาให้เป็นอ่างสามครับตัวนั้น บาทนี้ตัวนี้เป็นอ่างประมาณอ่าง เจ็ดอ่างแปดคนละครับ อ่างทุกยกคนละครับผม ติดใจอาจารย์ บาทนี้พ่อท่านเดี๋ยวนี้พ่อท่านอยู่กับพ่อวัดครับ ตั้งเครื่องสูบน้ำให้พ่อวัดอยู่ว่าสัน ผมออกมาเอานกแล้วครับ อ่า ตกลงค่าโตกันได้ครับผมอาจารย์ทุกท่าน ผมพ่อท่านเลยว่า นกอยู่หันละบดเอารถว่าสัน ก็สิได้ไปหาเพื่อนล่ะครับผมเพราะว่ามากได้อาจารย์ ถึง อ่า โอ้ยอธิบายบ่ถืออาจารย์ก็ว่ามากนะครับนกอ่างต้นนี้ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ผมจะออกมาให้เบิ่ง อ่ะผมก็ บ่แม่นว่าละลาบละลวงเถียงเพิ่นได้อาจารย์ อ่าเพราะว่าคุยกันมื้อเช้าผมก็อยู่นี้ได้ยินเสียงแล้วครับ อ่า อาจารย์ พอท่าน พอท่านบอกว่าปลดเอาเลยจังไปหาเพิ่นว่าซั่น ไปนี่ บ่ไกลหรอกครับผม โอ้มันเป็น หำฮีหำฮ้อนไหมอาจารย์ เกิดความมักอ่ะ นกอ่าง ก็ถือว่า มักแหละครับผม นี่แหละครับผมอาจารย์แต่ว่ามันเป็นนกไม้มันดิ้นด้วย บ่ชัดเจนหรอกอาจารย์แต่ว่า ก็ถือว่า อ่ามากก็ต้องเอาเข้าค่ายไว้ก่อนครับ อ่า เดี๋ยวฟังเสียงยังดีครับอาจารย์คอยชื่นชม นกมันตื่นกล้องครับ อ่า รวมๆแจกับตื่นกล้องละอาจารย์เอ้าจังใดก็ดีผมก็สิได้ไปหาพ่อซ่านครับ อ่าไป ให้เพิ่นเว้าเพิ่นจ่ายฟังว่า อ่า อืมเสียงกลางครับผมอาจารย์เอ้าไว้ซ้ำนี่ก่อนอาจารย์เดี๋ยวผมไปหาเพิ่นพุ่นละ พร้อมนกครับ <laughs> เฮ็ดแปลกๆได้
ซื้อสามพันร่างกายค่าซื้อสามพันนี่ไปซื้อเนี่ยโลนึงมาสู่กิน
ครับ ครับผมเอ่อสวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านครับ
เอาวะ บ่มีเงินก็สิไปเซ็นมาให้กิน
เอาพ่อซ่านสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อวัดสวัสดีครับนี่โนนี่โน
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ <laughs> เมื่อนี้ผมเอ่อนี่แหละครับนกตัวตัวที่ผมไปขอแบ่งพ่อซ่านมาครับ อันนี้เป็นนกอ่างเด้ออาจารย์ทุกท่านนกอ่าง
อ้างตลอด
เอออ่าง
มันคู่เหรอจีคือว่าอ่างตลอด
เฮ้ยคู่แล้ว
อ่าง อ่างตลอดแหละครับอาจารย์ถือว่าอ่างตลอดก็ว่าได้
โอ้บ่คู่จนนกปี้มันก็เดือดออกจากอูแล้วเนาะ
อ่างทุกค่ำแหละครับ
อยากจอเจ้าอีก
เป็นนกยักษ์กุกพ่อซ่าน
นกกุ๊กเดียว
นกกุกเดียว
โอ้
เออ
โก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 
งามดีนก
เออ
คุณเด้อมื้อเช้านี่
ตกใจเนาะพ่อวัดเนาะ
โอ้ ว่า
นั่งนั่งอยู่กับพ่อวัด
เออ
มันเป็นตัวบนกมึง
มันมาแต่จังไดบ่นี่วะ
มันลอยคู่ขึ้นเนาะเอ้า
เออ
พ่อซ่านมีนกอ่างแต่ยามใด
เอาคนก็ยังว่าอ่างตลอด
ดีเลยดีเลยของแท้เลย
เออ หันหน้ามานี่พ่อไอ้ผู้สาวเห็นหน้าเนี่ยนี่
เอามีคือกันอ่าง
นี่แหละตัวอ่าง ได้พร้อมกันครับตัวอ่างตัวไห้ผม
บักหางก้อมบักหางก้อม
แม่น บักอ่างสามตัว
อ่างสามตัวนั้นเสียงกลางคือกัน
ได้มือเดียวกันเลยล่ะ
ก็ฟังเอาอยู่เดี๋ยวเสียวออกอยู่
แต่ว่าคนละอ้อนคนละต้น
บักหางก้อม
โอ้ดอกนี้
แต่ว่าก็มีมีค่าตัวอยู่ดอกครับอาจารย์ค่าตัวก็สิให้พ่อซ่านนี่แหละแต่ว่าก็
เออ ค่า
สงวนไว้จักหน่อยบอกจำนวนบ่ได้ปานใดครับอาจารย์แต่ว่า
ค่าหัวอาหาร น้อยก็ดีอยู่
ผม ผมอยากได้แล้วมันปวดเจ้าเจ้าไหมครับ
เออ
ไม่ได้ยินเสียงนวดมาได้
กินข้าวบ่พอสิบคำดอกครับมื้อเช้านี่
อันบ่ว่าไทยเดียวกันบ่ให้เด้นี่นะ
อืม อันนี้คือทีมงาน อาจารย์เบิ่งเบิ่งมันมันมันเปลี่ยนนกใหม่นะครับ
เบิ่งตัวเบิ่ง โอ้มันบ่เป็นธรรมดา
เดี๋ยวพ่อหาเรียนไปเดี๋ยวนี้พ่อท่าน
ได้พ่อหาเดือนไป
พร้อมกันครับตัวของตัวนั้นย่ามใดกันเท่าใดเกี่ยวเขาแล้วว่าแม่นเกี่ยวเขาน้ำป่า
เออ
ที่ห้าเดือนนี่ละเนาะ
เกี่ยว
เกี่ยวกับน้ำปังเนี่ย
เกี่ยวขอหน้าปังแล้ว
เออ
อืม
ฟังหัน
อืม
ที่ห้าเดือน
ได้ตัวนั้นแล้วก็มาใส่
เออ
เกี่ยวของน้ำปังนี่แล้วบ่สี่ห้า
ง่ายมาใส่ตัวนี้
เออ
เดือนด้วยนี่
โอ้ยสามเดือนนี่ละเนาะ
ว่ามันบ่ทันโดนเนี่ยมันขึ้นแหม
สองเดือนตัว
เออมันขึ้นครับมันขึ้น
เออก็เงินว่ามันขึ้นไว้ บัด
สองเดือนกว่า
ตัวใดมารุ่นยังยังบ่ทันเป็นหยังก็ข้อก้อนดุนบ่พ้น
อืมตัวนี้มันบ่รู้ว่ามันมาทางทางใดเนาะ
เออจักมาจากไส
อืม
ความมันจะฝากพ้องหมดละ
แล้วก็บ่ได้ยินจักเสียนกอยู่รอหันเขาก็ติดเอามา
อืม
นกฟากฟ้อง
ขังไว้มันขันได้ยิน
พอซ่านเป็นคนที่ตัวนกอ้างได้
เออ
เมื่อนั้นซ่อนสองตัว
ตัว
ซ้อนซ้อน
ตัวนี้คนน้ำมันคักมันเลยมาอยู่พี่
เออซ่อนสองตัว
เออ
นกมันมีปีกมันก็
ผมก็
โอ้มื้อที่ว่าได้สองตัวนี่
บินไป
เออก็บ่รู้ว่ามันมีอ่างเนาะ
ติ
อ่า
ก็มาขังไว้มันมาขันเอา
โอ
บัดมันคู่เนาะ
้
ใจกันมึงดูไปเลยซื้อเนี่ยไม่กินบ่
อ่างมาได้ใส่อีกบาด
ผม
ก็ยังแปลกใจอยู่เจ้าของผู้ใดล่ะจ้ะ
ผมก็อันนั้นซื้อดอกว่าสั้น ผมก็ซื้อไว้ประดับค่ายไปจังซั่นล่ะครับประดับอ่าบารมีไปจังซั่นล่ะ
เออ
ไว้ดีซื้อไว้รอด
เออ
ตอนบ่ได้ยินเสียงขันเอาไว้นี่ละประดับค่ายอะทีบัดมัน
ถือว่า อ่า อ่า
เออ
ขันจะเดือดจาก
ขันก็ว่าในโกโกโกว่าโธ่ว่า
ถือว่า เอ่อ
ลุกขึ้นจากโต๊ะตึงตั้งเลย
ห้วย ว่าสิถามเพิ่นอยู่
<laughs> ตึงตัง อ่างมาแต่ไสน้อดิ
ว่าสิถามเพิ่นอยู่เด้อว่าไงซะว่าสิว่าอยู่ไอ้นี่เอาก้อนซื้อเด้อนี่
<laughs> โอ้ยเร็วได้เปรียบนะก็ต้อง
ไม่กระทั่นเดียวแล้ว
คิดเร็วทำเร็วล่ะอาจารย์
เออมันเสียงมันดีอยู่มวน
อ่า เออ
เสียงดี
อยู่เสียงมันเสียงกลาง
ถือว่า ถือใจกับขั้วไว้ครับ
โอ้ดีดี
ถ้า
มักมักดูนกตัวนี้เนาะ
แล้วก็ขั้วไว้เฮ็ดหยังก็ได้อาจารย์
เป็นบ่เป็นเฮาก็เลี้ยงไปเบิ่ง
ขอให้มันสมเหตุสม
เป็น
แม่นสิมาแต่พอบ่ได้บ่เป็นก็มี
ผลครับ เออ
แท้เป็นแท้นกตัวนี้
เป็นแท้ครับตัวนี้
อืมเอาขึ้นโค้งใหม่เบิ่งก่อน
สมเหตุสมผลล่ะอาจารย์จังจังมัก
เออมันมันขึ้นนกไม้ก็
เอาขึ้นแล้วเอาขึ้น
ของ
เป็น
โคกม่วงกกบักกะท่อนเอาอยู่
เออ
ทันบ่
บ้านน่ะ มันสิเหลียติ
<laughs>
นั่นตัวนึงบินมาเหรอ
โอ้ยมันหลายอยู่นะมันนี่
ว่าแต่เห็นนกป่าไก่มันนำรถ
นี่ นี่โลอย่าห่อนอย่าห่อน
บ่มีนก
บ่
เย็นเย็นเย็น
อ่าง
ฮ้อนบ่ฮ้อนมาเบิ่งลวด
เย็น
บางกัน
พุดหน้าเดี๋ยวสิจัดเลยนกใหม่เฮา
<laughs>
บักลมพัดตึงเป็นยังจะบ่มักมันบ่
อย่าห่อน อาจารย์เดี๋ยว
ลมพัดตึง
ผมเอ่อ
เอาอยากให้ไปใส่ไปสวยจังซี่ดิ
อ่า
ผมก็มาให้ซื้อกันตัว
ให้ค่าตัวของอ่า พอซ่านก่อนครับแต่ว่าก็ที่เอ่อสงวนไว้จังหน่อยอาจารย์ครับผม
บ่บอก
เอาไว้ก่อน ซ้ำนี่ก่อนอาจารย์เอาบ่ผิดบ่ถือครับผม
ตุ่มเอามาให้เถอะตุ่ม
ครับผมอาจารย์ทุกท่าน
หาโดนแล้วเด้เนาะว่าบ่ได้
ก็ ถึงเวลา
ตุ้มเอาไปแต่ส่งนกเขา
คุยกัน คุยกันกับอาจารย์ก็บ่ได้ยินนำดอกครับ
ส่งนกไป
โอ้ที่ได้ไปส่งอยู่
เพราะว่าสัพเพเหระครับ
มีอยู่เลยล่ะ
อ่านี่ก็
ตัวใด
ทงหน้าพระวัดเฮ็ด เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
มีอยู่บอกไปส่ง
แล้วเมื่อใดเถอะสิไปว่าซั่น <laughs> จอบจอบจอบว่างจอบเวลาว่างเฮ็ดหน้าซะก่อน
<laughs> อีกจัก
<laughs>
สองสามมือก็แล้วดอกวางเขา
เออ เออเออสองสามมื้อก็แล้วครับเฮ็ดทันสมัยซุมื้อนี่
แล้วภายในอาทิตย์นี้ล่ะ
เออเออขึ้นโคกเนาะพระวัดเนาะ
มื้อนี้ก็
ขึ้นโคกด้วยมันยัง
เออ
มื้อนี้วันพฤหัส
มัน
ขึ้นโคกบ่ดังๆนั่นล่ะ
มองใดพาไปเนี่ย
<laughs> หมองได้พาไป
โคกกระเบื้องเด
มองใดม้องไหนพาไปเนี่ย
โคกกระเบื้อง
กระเดาลม
โคกกระเดาล่ม
อาถามอายุนกพระซ่านจักหน่อยครับได้ประมาณสามสี่เดือนเนาะหรือสี่เดือน
เออ ตอนนี้ละสี่เดือนนี่ละ
เออครับ สี่เดือนครับนกตัวนี้ก็ไปนับ
กาประมาณ
กับผมก็จะไปนับต่อจนพุ่นละครับเอาจักสองปีก็ได้จังออกครับ
เดี๋ยวบ่ฮอดดอก
ว้าย
เออ
ห้าหกเดือนน้ำมันรวด
สองปี
โน่ว่าเฮ็ดอยู่ดอก
<laughs> โอ
หกเดือน้ก็อยากออกแล้ว
ย มันดีเสียซื้อเสียซื้อบ่บ่ออกก้อนขวบดอก
เอา แปดเดือน
อย่า
เอา
เนี้ย
สำคัญหลาย
เอา เอาคำผู้เฒ่าว่าเนาะเอาชนขวบชนขวบว่าซั่น
ขวบจนขวบ
ได้ขวบแล้วยังเอามัน
เออชน เออชนขวบก็ได้ดอกอาจารย์
เลยขวบจัก สองสามเดือนก็ดีเด้
หรือว่า ช่วงที่มันเห่าแล้วอายุมันหลายๆจักหน่อยล่ะอาจารย์ออกแอบมันจังสมควรอืม
ช่วงมันเห่าเมื่อมันขึ้นยังออก
ช่วงที่อยู่บ้านเฮาก็ค่อยดูแลมันดีๆครับอย่าให้
ก้อนขวบมันบ่ดี
ศัตรูมันมาใกล้ครับ
แผ่วปลายตัวออกก้อนขวบ
อืมออกก้อนขวบมันอยากแผ่วไปตัวคือพระวัดว่าล่ะครับ
ที่ดึง
อันนี้ก็มีแต่
คันได้คันได้ขวบแล้วมันยังเก่ง
เอ่อ ปรมาจารย์นกล่ะครับพระซ่านพระวัดนี่โนนี่โนก็คุกคีกันในวงการนกมาโดนแล้วก็ โอเคอยู่ครับนี่โนก็สุดยอดคือกัน
นี่โน่นกนี่ตัวเล็กแพงนกนี่โน่
เออ มือนึงใหญ่จะค้อนก่อน
ไม่ว่าหลายควันดอกสองควันก็พอ
ครับเลือก
หาค้อนว่าต้องคำ
โอ้ยมันเป็นประวัติเนาะ
โซกันเลี้ยงใหญ่แล้วอาจารย์
มันละสี่หาโลบุญเนาะอย่างเนาะ
ยังเดิมเดินกันแบบไปบ้านนี้
เออ แต่ว่ากะมุก
เดี๋ยวนี้ว่าได้ง่ายหรอกนกน่ะ
อ่าม่วนเยอะยัน
ไปม้วนนี่ล่ะ
เออ มักเนาะครับมักในสิ่งที่ชอบมันละ
มักม้วนกับไปม้วนไปกันล่ะ
เออ สุกสุกคนละแบบครับมักนกกับสุกแบบนกแหละครับอาจารย์อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมก็จากสีขอลาอาจารย์ครับเอ่อจบคลิปไว้กับกับนกอ้างตัวนี้แหละครับผม ดิ้นจนปีกบาดอาจารย์ อ่า
โอ้ดีเว้ยนี่นกอ่าง
ง่ายมันดีเลยเนาะ
เออไล่ดี
ไล่งาม
สิได้อยู่น้ำจากมือเนาะ
เอา
สามพัน
<laughs> เอาโอเค อ่าคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก็น่าอาจารย์อ่ะก็ อ่าเอาล่า อาจารย์ทุกท่านนะครับอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่านี่เนาะ
ครับ
อ่าอ่าครับผมอ่าขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วครับที่
พุทธนาพุทธนานะพี่ว่าท่านกับวันเสาร์นี่
ติดตามรับชมครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ